มาครับมาดูบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูพื้นที่ใช้สอยกันก่อน 160 เนี่ย 160 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ นี่ที่จอดรถเขา มาดูสวนก่อน สวนด้านซ้ายด้านขวาทางเดิน สวนต้นไม้ แล้วก็ที่นั่งนะครับ แดดไม่ค่อยร้อนเนี่ยมันเลยดู perfect ไปหมดนะครับ ถ้าแดดร้อนเนี่ย ผมว่าไม่ไหวนะ เดินมาดูด้านข้างกันนะครับ ผมจะเดินแบบช้าๆนะครับ นี่เป็นต้นไม้หลังบ้าน หลังบ้านนะครับ สวนซักล้างนะครับ แอร์ ต้นไม้ว่าไป อันนี้เปิดออกมาได้ข้างนอกนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเข้าด้านหน้านะครับ จัดสวนแบบนี้ก็ดี สวยดีนะครับ โอ้ย ต้นไม้ทิ่มเอานะครับ ไปดูด้านในกัน เปิดประตูมา โอเค เป็นไง สวยไหม นี่ทีวี ชั้นวางทีวีก็สวยงามนะครับ เดินตรงมาเจอโต๊ะกินข้าว แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ ใครชอบทรงนี้ก็ก๊อปได้นะ โอเค ไฟสวยนะครับ ดู ไฟโต๊ะกินข้าวสวยมาก เดินมาด้านหน้านะครับ ห้องขวามือก่อนเลยเป็นครัวนะครับ ถึงแล้วเลี้ยวปึ๊บช้าๆ เป็นครัวนะครับ ให้ดูแล้วก็อันนี้เปิดเอาไปลานซักล้างนะครับ ซิงก็พอดีพอดีนะครับ ก็คือไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วนะครับ ที่จอดรถก็มีหลังคาอยู่นะ ตรงมาอีกเป็นห้องน้ำด้านขวานะครับ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับ โอเคนะ นี่เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านนะครับ บ้านเดี่ยว แล้วก็ตรงนี้ต้นไม้นะครับ แล้วก็ที่เก็บของข้างในมาดูข้างบน แต่ดูสิทุกคน หน้าต่างใหญ่มาก โห นะครับ ติดม่านทีก็อ่วมเหมือนกันนะครับ ขึ้นมา ทีนี้ก็จะมีห้องนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ซ้ายมือของผมนะ ก็จะเป็นห้องใหญ่นะครับ Master Bedroom นะครับ ใหญ่ๆ นี่ ดูการ built-in ของเขา มีตรงนี้ด้วยนะครับ ต้นไม้แล้วก็สามารถเปิดกระจกออกไปดูได้นะครับ built-in การ built-in ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างอีกแล้วนะครับ หน้าต่างเยอะ แล้วก็ตรงนี้เขาทำเป็น walk in นะครับ ห้องแต่งตัวนั่นเองนะครับ ห้องแต่งตัว ห้องใหญ่เนี่ยมีห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ อ่ะแค่นี้พอ ออกจากห้องใหญ่นะครับ ออกจากห้องใหญ่ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมซ้ายมือ ห้องน้ำรวม โอเคนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นห้อง ห้องอีกหนึ่งห้องนะครับ จะแต่งแบบไหนก็ได้ อันนี้แบบแต่งแบบบอยๆนะครับ มีกีตาร์ด้วย แล้วก็ built-in ตู้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปอีกห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งนี่เลย เป็นเหมือนจะเป็นห้องลูกสาวแหละ สีชมพูแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบิวตู้เสื้อผ้านะครับ หน้าต่างใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นโครงการหน้าโครงการเลยปะ ใหญ่มากๆนะครับ อ่ะ จบแล้ว ติดวอลด้วย สวยงาม เนี่ย กระจกมันเริ่มเลยทุกคน สวนนี่เขาทำสวยมากนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่สวนนะครับ เราต้องก๊อปสไตล์สวนสักหน่อย ลงมาลงมา อ่ะ หมดแล้ว ดูโดยรวมด้านหน้ากันนะครับ สวยงาม ใครอยากจะซื้อก็สามารถติดต่อน้องเซลได้นะครับ โครงการ Perfect อุ้ย ตกบันไดอีกแล้ว Perfect Park นะครับ แจ้งวัฒนะ นี่ ตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ครับ ราคาพิเศษนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ส่วนลดเพิ่มก็ติดต่อผมมาเลยนะครับ ผมก็ใช้สิทธิพิเศษของคนในหมู่บ้านนะครับ แนะนำสมาชิก ก็เดี๋ยวเราแบ่งค่าคอมกันนะจ๊ะ โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาทบทวนให้อีกทีนะครับว่าที่โครงการ Perfect Park มีกี่แบบนะครับ มี 3 แบบนะครับ เป็นแฝดเล็ก แฝดใหญ่ แล้วก็เป็นบ้านนะครับ ที่โครงการเนี่ยตกแต่งไว้นะครับ เป็นแฝดเล็ก อันนี้เป็นแฝดเล็กนะครับ มีการตกแต่งแล้วก็เป็นบ้านเปล่านะครับ อันนี้เป็นแฝดเล็กนะครับ ที่มีการตกแต่งแล้วนะครับ สวยมากๆนะ อันนี้เป็นขนาดนะครับ 134 นะครับ พื้นที่การใช้สอยนะครับ 3 นอน 3 น้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถนะครับ แต่พอตกแต่งแล้วสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ พื้นที่จอดรถนะครับ 2 ที่นะครับ สังเกตง่ายๆ คือจะมีเสานะครับ เสากั้นนะครับ จอดรถตรงนี้ 1 คัน แล้วก็มีเสากั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 คันนะครับ อันนี้คือแฝดเล็กนะครับ ผมชอบตรงที่เขาตกแต่งสวนสวยนะครับ ชอบ ก็กะว่าจะ เอาไปเลียนแบบนะครับกะว่าจะทำแบบนี้บ้างนะครับ และนี่ก็เป็นแฝดเล็กนะครับ แฝดเล็ก เดี๋ยวไปดูแฝดใหญ่นะครับอันนี้คือแฝดใหญ่นะครับระเบียงจะแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วก็พื้นที่ใช้สอยจะเยอะกว่านะครับ140นะครับ140เลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะกว่านะครับแล้วก็รูปทรงก็จะต่างกัน นิดหน่อยนะครับแต่ดูโดยรวมก็ยังเป็นทรงยุโรปนะครับจัดสวนสวยมากนะครับ อันนี้เขาจัดสวนไว้นะครับ สามารถมาดูได้ครับที่โครงการนะครับ Perfect Park แจ้งวัฒนะนะครับ เปิดแผนที่มาก็ได้นะครับมาหาน้องเซลล์นะครับให้น้องเซลล์เขาพามาดูนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นให้นะครับแต่ถ้าอยากได้โปรส่วนลดเพิ่มก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นส่วนเขา สรุปประมาณนี้โอเคครับเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ไหมชอบแนวบ้านหรือเปล่านะครับถ้าชอบอีกเดี๋ยววันหลัง ไปหาดูให้แล้วก็จะถ่ายมานะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับถ้าใน YouTube เนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับก็จะมีปุ่ม Super Thanks นะครับสำหรับกดขอบคุณนะครับปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับสามารถกดได้เลยนะครับแล้วก็ผมยังมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับที่ขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับก็จะมีเก็บคูปองส่วนลด ส่งฟรีโค้ดต่างๆของทาง Shopee แล้วก็ Lazada ขึ้นไว้ให้ตลอดเลยนะครับแล้วก็มีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับแล้วก็สั่งซื้อแบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาสามารถให้เราซื้อออนไลน์ได้นะครับก็เพียงแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ของผมเข้าไปสั่งซื้อนั่นแหละครับทุกการสั่งซื้อผมก็จะได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับฝากไว้นะครับ เท่านี้ไปแล้วครับสวัสดีบ๊ายบายนะครับ